สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning. How are you? เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อยู่บ้านเรียนออนไลน์กัน หลายวันนะคะ หลายวันแล้ว เด็กๆเป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะอยู่ที่บ้าน วันนี้มาเจอกับคุณครูอ้อยเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูอ้อยจะมาฝึก การออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูอ้อยจะเพิ่มให้แค่อีก2ตัวแค่นั้นเอง ไม่ยากนะคะ เพื่อที่ให้เด็กจำได้ดี แต่ว่า ก่อนที่เด็กๆจะไป ออกเสียงภาษาอังกฤษกับคุณครูนั้น วันนี้เรามา ทำให้ร่างกายของเราสดชื่น แล้วก็มี ความพร้อมที่เด็กๆจะเรียนต่อไป นะคะมาเลยเรามาฝึกประสาทสัมผัสด้วยร่างกายของเราเลยนะคะ เอาเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วเด็กๆเอามือขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆกำมือ แต่พูดตามครูอ้อยเลยนะคะกำมือ อันดับแรกเอานิ้วชี้ออกมาเลยกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเอาช้าๆเอาอีกรอบช้าๆนะคะเริ่มเลยนะคะกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เป็นไงบ้างคะเด็กๆได้ไหมคะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะมีการออกเสียงต่อไปนั้นเรามาฝึกประสาทสัมผัสของเราให้มันตื่นเต้นก่อนนะคะเอาใหม่นะคะพร้อมเอามือขึ้นมาเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะพร้อมกันแล้วก็เร็วขึ้นอีกนิดนึง พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร ได้แล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆเอาละในเมื่อเด็กๆมีประสาทสัมผัสทั้ง5ของเด็ก ได้ตื่นเต้นแล้วแบบตื่นร่างกายของหนูตื่นเต้นแล้วทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกันเลยนะคะวันนี้คุณครูอ้อยเพิ่มให้อีก2ตัวอักษรเท่านั้นเองค่ะตัว อะไรคะเด็กๆตัว C ตัว C นะคะ C C นี้จะออกเสียงว่า K C K เอาใหม่นะคะ พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ C K เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ C K ทีนี้ตัว C นี้มันจะไปสื่อถึงตัวอะไรบ้างเอ่ย เอาแล้วนะ คอยดู ขึ้นมาแล้วปึ๊บ ตัวอะไรคะ แมว แมว แมวก็เป็น C K cat แมว cat แปลว่าแมวนะคะ เด็กๆลองออกเสียง cat สิคะ cat cat นะคะออกเสียงตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ C K cat แมว สี่อย่างเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งคือตัว C อย่างที่สองออกเสียง อย่างที่สามพูดชื่อ แมวเป็นภาษาอังกฤษว่า cat แล้วก็พูดครั้งสุดท้ายเป็นภาษาไทยว่าเจ้าแมว เอาใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งเริ่มเลยนะคะ C K cat แมว อีกรอบหนึ่ง C K cat แมวนะคะนี่ผ่านไปหนึ่งตัวแล้วเอาละ D ค่ะ เป็นตัว D D มาพูดตามสิคะ D ออกเสียงว่า D D D ออกเสียงใหม่นะคะ เอาลิ้นขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ D D D นี่จะสื่อถึงตัวอะไรเด็กๆมาคอยดูนะคะ แล้วตัวอะไรคะ เจ้าหมาโอ้บางคนก็เรียกเจ้าหมา แต่ในอีกชื่อหนึ่งเรียกบอกว่าเจ้าสุนัข เจ้าหมาหรือเจ้าสุนัขเรียกได้สองอย่างนะคะ เอาใหม่นะคะ D D dog D D dog แล้วก็พูดต่อไปอีกอันนึงคือ หมาก็ได้ หรือว่าสุนัขก็ได้นะคะ ครั้งที่สี่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งนะคะคนเก่ง ตัว D D dog สุนัข หรืออีกอย่างหนึ่ง D D dog หมา นะคะเราพูดได้สองอย่าง ทีนี้สองอย่างนี้ให้เด็กๆไปฝึกนะคะ ฝึกกับคุณพ่อก็ได้คุณแม่ก็ได้ วันนี้คุณครูอ้อยเพิ่มให้แค่2ตัวนะคะ มีตัว C กับตัว D C ออกเสียงว่าไงนะคะ C ออกเสียงว่า K D ออกเสียงว่าอะไรนะคะ D D นะคะ D D C K และคุณครูอ้อยขอทบทวนนิดนึง วันนั้นคุณครูอ้อยให้ไป2ตัวแล้ว ตัวอะไรคะ ตัว A ออกเสียงว่าอะไรนะคะ Apple A apple ต่อไปอีกตัวหนึ่ง ที่ให้ไปครั้งก่อนนะคะ B ออกเสียงว่า B มันตรงกับลูกอะไรคะวันนั้นกลมๆลูกบอล B B ball นะคะ ก่อนที่คุณครูจะให้เด็กไปนะทำงานนั้น วันนี้คุณครูมีวิธีเขียนด้วยนอกจากเราออกเสียงแล้ว เราต้องเขียนให้ถูกด้วยนะคะเขียนให้ถูกหลักด้วย ทีนี้เรามาเริ่มเขียนตัว C กับตัว D ให้ถูกหลักเลยนะคะเริ่มจากตรงไหนก่อนเด็กๆเริ่มเขียนตัว C ให้ถูกต้องเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วต่อไป เด็กๆมาเขียนตัว D ให้ถูกต้องด้วยนะคะตัว D มีอยู่2จังหวะค่ะ เริ่มเลยนะคะเริ่มมาเขียนตัว D เลยค่ะ เด็กๆเริ่มเขียนให้ถูกด้วยนะคะเขียนให้ถูกวิธีด้วยถ้าใครเขียนไม่ถูกวิธีวันหน้า โตขึ้นไปเดี๋ยวจะมีเขาจะว่าให้ว่าเรียนมาจากที่ไหนไม่เขียนอะไรไม่ถูกเลยนะคะถ้าเด็กๆทำตามที่คุณครูบอกรับรองได้ค่ะเด็กๆเขียนได้ถูกแน่นอน และ ก่อนที่ครูอ้อยจะจบคลิปวันนี้ครูอ้อยขอฝากงานให้กับเด็กๆด้วยนะคะ งานง่ายๆ พอเด็กๆฝึกออกเสียงกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเด็กๆก็ไปฝึกเขียนตัว C ตามที่ คุณครูให้วิธีการสอนไปเมื่อกี้ว่าเขียนแบบไหน นะคะเด็กๆเขียนมา ครึ่งกระดาษแล้วเด็กๆออกเสียงด้วยนะคะขณะที่เด็กๆเขียนตัว C เด็กๆก็ออกเสียงว่า C K cat C K cat ถ้าเด็กออกเสียงบ่อยๆอีกหน่อยเด็กจะอ่านหนังสือได้เก่งมากเลยนะคะอ่านภาษาอังกฤษได้เก่งมากและสุดท้ายข้างล่าง C K cat นั่นก็คือเจ้าอะไรคะ เจ้าแมวนั่นเอง ถ้าเด็กๆวาดตัวแมว ถ้าเด็กๆวาดตัวเดียวนะคะ ให้วาดตัวใหญ่ๆ ให้เห็นชัดๆ ระบายสีสวยๆ แต่ถ้าใครวาดตัวเล็กก็ได้ ถ้าวาดตัวเล็กคุณครูอ้อยขอหลายๆตัวหน่อยนะคะ แล้วก็แต่ละตัวให้หลากสีด้วยหลายๆสีด้วยมันจะสวยงามค่ะ แล้วต่อไป จากตัว C แล้วก็เด็กๆลองมาเขียนตัว D ด้วยนะคะ เขียนให้ถูกวิธีด้วย ในการเขียนตัว D มันก็มี2จังหวะลากจากข้างบนลงก่อน แล้วก็มาต่อข้างๆนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆพร้อมออกเสียงไปด้วย เขียนตัว D D dog D D dog เสร็จแล้วเด็กๆวาดรูปข้างล่างเหมือนเดิม เหมือนแก้วแมวเหมือนกันนะคะว่า ถ้าเด็กๆวาดตัวเดียว เด็กๆก็วาดตัวโตๆ ถ้าวาดตัวเล็กก็วาดหลายๆตัวระบายสีให้สวยๆมาส่งคุณครูตอนที่เรามาเจอกันตอนเปิดเรียนนะคะ และก่อนวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น เรามาทบทวนท่าทาง ที่เพิ่มประสาทสัมผัสทั้ง5ให้เด็กก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งพร้อมหรือยังคะเด็กๆเตรียมมือด้วยเตรียมมือนะคะ เอามือขึ้นมาเลยนะคะพร้อมกับคุณครูเลย ถ้าใครยืนขึ้นก็ใส่ท่าขยับตัวลงไปด้วยก็ได้ แต่ถ้าใครนั่งก็โยกตัวก็ได้ ไม่เป็นไรยังไงก็ได้นะคะ เอาให้มันได้แล้วก็สนุกด้วยนะคะเอาพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52 บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวนะคะเริ่มเลยนะคะกรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52 บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะตั้งใจเรียนด้วยนะคะแล้วก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้เป็นโรคระบาดโควิดให้เด็กอยู่บ้านทานข้าวก็จานของใครของมันแล้วก็แก้วน้ำก็ของใครของมันอย่าทานร่วมกันนะคะ บ๊ายบาย see you next time. Bye.